น้องจำปาไม่ใช่ลูกแท้ๆของผู้นำเมืองลับแลพ่อจำปาคือใครตอนเนี้ยยังกำลังตาม
แต่เราไปพูดให้เขาฟังเขาเลยโกรธเราตอนนี้
ใช่เหมือนกับว่าเรารู้ได้ไงความจริงมันมีมาได้ไงปรากฏได้ไง นะประมาณนี้แล้วก็แต่แม่อะ แม่น่าเป็นแม่แท้ๆของนางแหละแต่พ่อเราไม่รู้ว่าเป็น น้องจำปาเป็นลูกใครกันแน่ต้อง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยได้มาที่บ้านพี่กิตนะมาเยี่ยมพี่กิตกับน้องจำปานะครับ ก็ผมเนี่ยได้เจอคลิปพี่กิตเนี่ยทะเลาะกับคนในเมืองลับแลนะครับพี่ๆก็เลยวันนี้จะ มาให้กำลังใจเขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียง พี่แฝดเนี่ยคุยกันอยู่นะครับพี่ๆนะ ก็ผมมาเนี่ยผมไม่ได้บอกเขาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า นะก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ พาน้องหญิงมาด้วย น้องหญิงเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปหาพี่แฟนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคครับพี่ FC ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่แฟนกันเลยดีกว่าครับผม
อ้าวเอ๊ะ
สวัสดีครับพี่ใหญ
สวัสดีค่รับโอ้โหมาถึงนานยังอะ
อ๋อ มาสักพักหนึ่งนะพี่
โอ้มาใครมาคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ครับมากับน้องหญิงครับพี่
อ๋อนี่ก็มาเหรอ
ใช่น้องหญิงอยู่ข้างนอก
เอาวันนี้ไม่มีคิวทำเล็บ
ยังไม่มีครับพี่
อ๋อช่วงนี้เป็นไงบ้างทำเล็บโอเคไหม
ก็โอเคนะครับ ก็มีวันหนึ่งก็เรื่อยๆพี่
ดูใครเรื่อย เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพี่ จะพาดวงดีกลับมาจากป่าก่อนเดี๋ยวกลับมาจากป่าพาไปทำเล็บนะ
อืม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะโทรไปจองคิวทีนึงเพราะว่าตอนนี้น้องดวงดีก็อยากจะ
ได้พี่ได้
พาน้องนางลงไปทำดูอะไรแบบใหม่บ้างนะ แล้วให้ทำความรู้จักกับแม่นางนะชื่ออะไรนะ
น้องหญิง
น้องหญิงเออให้รู้จักกันจะได้มีเพื่อน
เพราะว่าเขาไม่เคยเจอกันใช่ไหมพี่
นี่มาหาน้องกิจเหรอไทยกิจเหรอ
ใช่พี่พี่กิตอยู่ไหมมาหาน้องจำปาด้วย
อยู่ หลังบ้านเหมือนกำลังดูที่อะไรทุกอย่างอะแต่ยังไม่บอกพี่ทำอะไรเออหลังบ้านดูปะหลังบ้านเออ
อ๋อเหรอ อยู่หลังบ้านเหรอ ผมได้ข่าวว่ามีเรื่องกับคนในเมืองใช่ไหมตอนนี้
เออเรื่องเศร้าแบบคือจริงๆก็มีมาพักนึงแล้วแต่ว่าไม่อยากจะให้ใครรู้ไงให้เป็นเรื่องระหว่างชายกิจกับคนนั้นที่เขามีเรื่องด้วย
อืม ตอนนี้น้องจำปาอยู่ไหม
เหมือนจะไม่อยู่มันจะอยู่ที่ห้างป่าอังกฤษไม่ได้พามาไง
แล้วพี่ใหญ่ด้วยครับไอ้ยพี่เล็กอะครับ
เล็กมันเมื่อกี้มันจะออกไปข้างนอกมั้งใช่ว่ากลับมายังไม่รู้นะ
อ๋อ ทำไมผมไม่เจอเลยแต่ว่าได้ยินเสียงพี่คุยไง
เออ เรามาดูไอ้กิจหลังบ้านนะกิจนะอยู่หลังบ้านอะชายกิจนะ
องใช้กิจอยู่หลังบ้านใช่ไหม
พาน้องหญิงไปดู
น้องหญิงก็อยู่นี่นะครับพี่ๆน้องหญิงก็ อาการไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับ
ชายกิจ ชายกิจครับ ชายกิจ
มาน้องหญิงเดี๋ยวเรามาหาพี่องค์ชายกิจกัน น้องหญิง น้องหญิงก็ตามมานะครับ เป็นไงบ้าง
เอ้า
สวัสดีครับผม
ฮะ
มาเยี่ยมพี่อ่ะ
อืม
อันนี้พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูส่วนหลังบ้านอยู่
อืมแล้วตรงนี้เหยียบได้ไหมเนี่ย
ได้ไม่มีอะไรแล้วตรงนั้น
เอาวันนั้นปลูกอันนี้อยู่ไม่ใช่เหรอกับภรรยาพี่อ่ะ
ใช่มันโลไปละ
เอาไปกินมาแล้วเนี่ย
อ๋อสุก ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นไปละ
กินมาแล้ว
โอ
คืนแล้วนะเธอ
้ มีอะไรนะแครอทมีไหม
อืม
จำไม่ได้อ่ะ
เราปลูก ใช่แครอทคะน้าก็แตงโม
อ๋อแตงโมขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้น หมดไปละ
หมดละโอ้โห
ใช่
ได้ได้นะเบสนะได้เข้ามา
อืม
ไปวัดมา
อ๋อ พี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาพี่
ไปดูตรงที่เขากำลังถากหญ้ากันอยู่
อ๋อนึกว่าเมื่อกี้พี่ใหญ่บอกพี่ไม่อยู่
ใช่เพิ่งกลับมา
นึกว่าพี่ไปหาสาว
อืม ถูกเลย นี่ครับน้องชายก็กำลังดูที่ดูทางนะ
ที่ เลยฟัง
อ่า
กินจะเอาไหนกินจะสร้างอะไรกิน
อันนี้พี่จะสร้างอะไรนะ
ก็ดูที่ไว้ สร้างที่พักเล่นๆหลังบ้านเนี่ย
เอาจริงจังเลยแบบบ้านนอกดาวน์เลยป่ะ
ไม่
สร้างกับใครอ่ะ
สร้างก็ดูที่ไปก่อนไง
อ๋ออันนี้พี่กิตอยู่กับใครนะกับน้องจำปาใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างผมได้ข่าวว่าตอนนี้พี่มีเรื่องกันใช่ไหมมีเรื่องกับคนในเมืองเหรอ
ใช่ก็คือมีปากเสียงกันนิดหน่อยก็คือเรื่องที่ เกี่ยวกับอะไรความลับของเขาอะ
ไอ้ที่ไปรู้ความลับเรื่องของเมืองลับแลไง
อ๋อ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้นำเมืองลับแลเนี่ยปิดบังมานาน แล้วความลับมันก็เปิดใช่
อ๋ออันนี้เพิ่งมารู้ใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็เรื่องที่ไม่คิดว่าจะเป็นจริงก็คือว่าน้องจำปาไม่ใช่ลูกแท้ๆของผู้นำเมืองลับแล
อ๋อ
แต่เราไม่รู้ว่าพ่อจำปาคือใครตอนเนี้ยยังกำลังจำ
แต่เราไปพูดให้เขาฟังเขาเลยโกรธเราตอนนี้
ใช่เหมือนกับว่าเรารู้ได้ไงความจริงมันมีมาได้ไงปรากฏได้ไง นะประมาณนี้แล้วก็แต่แม่อะ แม่น่าเป็นแม่แท้ๆของนางแหละแต่พ่อเราไม่รู้ว่าเป็นน่ะ น้องจำปาเป็นลูกใครกันแน่ก็งงๆกันอยู่
อืมอืม
จำปาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยมีใครบอกน้อง นะมารู้ความจริงที่หลังก็คือน้องจำปาเสียใจ เลยแบบหนีออกจากบ้าน
ตอนนี้น้องจำปาไม่อยู่ใช่ไหม
มาอยู่ที่ทางที่อยู่กับองครักษ์ดูแลอยู่จิตก็กลับมาดูพื้นที่มันจะไม่รู้จะเอา ทำแบบบ้านเล็กๆกระต๊อบเล็กๆหรือว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์มาลงเนี่ยก็คิดกันอยู่นะ แต่ว่าต้องเก็บเงินมันใช้งบประมาณเยอะ
ตรงนี้ก็ได้นะพี่สร้าง
ไม่ถูกๆนะ
อืม
แต่ว่ามันอยู่ใกล้เมนเผาศพอยู่ข้างหน้า
โอ้ตรงนี้เป็นวัดนะครับพี่
ก็คือเป็น feel แบบว่ากลางคืนก็สยองนิดนึงเงียบๆเห็นลงไปก็เห็นโลงศพเลย
อยู่ข้างในนี่แหละอยู่ข้างในสวน
อ๋อจะสร้างแถวเนี้ยนะ
อืม
ใช่
สร้างกระต๊อบเล็กๆก็น่าอยู่นะพี่
ใช่กระต๊อบเล็กๆเหมือนเหมือนบ้านน้องเบส
ได้
ใช่เหมือนบ้านผมอะพี่
แต่ว่าสร้างไม่เป็นไม่ช่วยสร้างเลย
ได้พี่
แบบบ้านกระต๊อบเล็กๆนะ
ได้ครับได้
คือแบบ
ก็น่าจะเอาไม่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่เอาแค่แบบว่าสองคนนอนอ่ะใช่
วันไหนก็โทรมาบอกได้นะ
เอาแบบสองคนนอนอะ
ห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาแบบสี่เหลี่ยมธรรมดา
เรียงแบบ
อ๋อ
ผืนผ้า
ผืนผ้า
ขึ้นไปกระป๋องก็ได้กับ
<laughs>
<laughs> นอนอยู่ อยู่สองคน
ได้ได้สร้างวันไหนก็บอกนะผมช่วยอันนี้เหยียบได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวเรามาต้นพริกนะมีพริกอยู่เป็นส่วนพริกตรงเนี้ยมันก็เป็นเนี่ยใบแล้ววะ เขาเรียกว่าอะไรกิจ
ขมิ้น
ขมิ้นหรือ
อ๋อนี่ขมิ้นเหรอ
เนี่ยปลูกเต็มเลย
อ๋อ
เอาไว้ขุดเรา
ไม่ใช่ขิงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ขมิ้นขิงแบบนึง
ใช่ไม่ใช่
ขมิ้น
มีรายได้จากพวกนี้แหละ
กินได้ใช่ไหมเนี่ยใบมันกินได้ปะ
ก็ไม่ใช่รากมันดิเอาไปขายตักแห้งขายทำยาทำพวกทำยาพวกนี้ไง
อ๋อ แต่กลิ่นหอมมากปะ อืมอืมอืม
ทานุงทาหน้า วันนี้พาน้องหญิงมาหา
ขมิ้น
น้องกิจใช่ปะ
ใช่ก็
เสียดายมากถ้ากิจจำปาอยู่ก็
คงจะได้เจอกันนะ
พา พาน้องหญิงกับจำปามาคุยกันนะมาพูดคุยกันแล้วก็มาแบบมาได้เจอหน้ากันอย่างเงี้ยพี่
อืม
FC ก็คงจะได้ดูได้เห็นกัน คนละแบบคนละ feel คนละ feel อะ
อืมวันนี้ไม่มี
ก็มี FC พูดมาหลายคนนะว่าอยากให้น้องจำปาแล้วก็น้องหญิงเนี่ยมาเจอกันมาพูดคุยกันแล้วดูไม่ดีอย่างเงี้ยมาเจอกันนานๆทีอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ต้องเจอบ่อยแต่ว่าเจอนานทีก็ยังดีไง
ใช่พี่
ใช่
ทำความรู้จักกันนะ
ใช่ทำความรู้จักกันเฮ้ยมันดูกล้วย
ไหนพี่
เด็ด กล้วยแม่ง จะสุกแล้ววะ
กล้วยกล้วยจากไหน
จากสวนเนี่ย
อ๋อ ตรงนี้ติดหวันนะ
ลงพริกเนี่ยดูก็ดูดิเห็นลงศพนะ ลงเย็นเนี่ยเห็นไหมทุกคน
น่ากลัวอยู่นะถ้าสร้างบริเวณตรงนี้
ก็ถ้า
นู่นอยู่ตรงนู้น
เห็นไหมเป็นโรงเย็นเลยเห็นปะก็ถ้าสมมติถ้าปลูกบ้านใช่ไหมเราเปิดหน้าต่างมาก็เจอโรงเย็น
ใช่เราต้องไปปลูกฝั่งนู้นนะ
ปลูกข้างในดีกว่า
ก็ถ้ามีงานศพอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็ดูแบบน่ากลัวพระสวดโอ้โหดังลั่นเลย
แต่ว่าที่นี่ก็ดีนะพี่แบบพี่ปลูกหลายอย่างอ่ะจะไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะ
ใช่ ก็บางอย่างก็
อ๋อนี่กล้วยอะไรกล้วยหอมอ่ะหรือว่า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
น้ำว้า
อืมใกล้สุกแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าดูก่อนถ้า
อันนี้ของ พี่นี่เขตถึงนี่เหรอหรือว่าฝั่งนู้นเกี่ยวปะ
ใช่เนี่ยรั้วเนี่ยอันนี้อีกเจ้าหนึ่ง ผมมีแค่รั้วเองทำรั้วไว้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว ถ้ามีเวลานะพี่จะให้เบสมาช่วยสร้างบ้านเล็กๆนะ
ได้พี่ผมมาช่วยได้
ช่วยทำบ้านเล็กๆบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ยตีฝ้ากันเพราะพอดีพวกขุดเสาอย่างเงี้ยช่วยกันตั้งเสา
ได้ครับวันไหนก็โทรมาบอกได้เลย
เอาแบบสองคนนอนอะแล้วก็เราแบบได้แบบพาพวกน้องๆน้องหญิง น้องจำปามานั่งเล่นกันพูดคุยกันนะ
ได้ครับได้
แล้วก็ทำเล็บ
เออทำเล็บได้นะพี่
ให้ ให้น้องหญิงมาทำเล็บให้น้องจำปา
ได้ครับ
ที่บ้านแล้วก็ทำให้ดูไม่ดีเพราะคนป่าพวกนี้เขาไม่เคยแบบว่า ได้ทำอะไรแบบนี้ไง
แบบเสริมสวยอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือ
น้องหญิงก็ไม่เคยทำเหมือนกันแต่ว่าฝึกดูใน YouTube
เปลี่ยนมุมมองให้ PFC ไงใช่เปลี่ยนมุมมอง
อืม
PFC เห็นว่าเอ้ย สาวป่าพวกนี้ก็ทำ อะไรแบบนี้ด้วยนะ ก็
อืม
วันนี้ ที่ อยากจะบอกก็คือเรื่องเหมืองลับแลเนี่ย ที่ไอ ไอ้กิจมันได้เจอตอนนี้นะปัญหาเมืองลับแลตอนนี้นะ
เราต้องแก้ปัญหายังไงนั่นน่ะ
ก็ต้องให้ผู้นำเมืองลับแลตอนเนี้ย ยอมรับความจริง
อืมอืม
ว่าตัวเองทำอะไรไว้เยอะแยะเลย ก็คือถ้าเบส เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราได้ไปด้วยกันใช่ป่ะ อดีตผู้นำเมืองลับแลตอนเนี้ยเขาเป็นคนดีมากเลยนะ เขาโดนใส่ร้ายมาก่อนอะเขาโดนใส่ร้ายจนโดนไล่จากเมืองลับแล แล้วทีเนี้ยความจริงเพิ่งเปิดเผยไม่นาน เพราะว่าไอ้กิจไปรู้ความจริงมาจากปากเขาไอ้กิจก็เลยแบบดูเหมือนโดนหลอกมาตลอดเลยโดนหลอกใช้อ่ะก็เลยโมโหเอาเรื่องนี้ไปพูดกับเมืองผู้ทำเมืองลับแลปัจจุบันเนี่ยเขาเลยแบบรู้มาได้ไงยังใครบอกมาอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เป็นเรื่องเป็นราวให้คนตามล่า
อืม
อดีตผู้นำเมืองลับแลคนนี้ให้ได้
อืมอืม
เพราะว่าพูดความจริงเขาที่เขาปิดบังมาตั้งนานอะมันถูกเปิดเผยอะดูเหมือนละครนะโอ้แต่จริงๆแล้วแบบยิ่งกว่าละครนี่
แล้ว แล้วตอนนี้พี่กิต ดีกับน้องจำปา
ก็ดีแล้วออกไป
ก็ดีกัน
ที่แรกทะเลาะกันใช่ไหมพี่
ตามหา
ไม่ได้
มาพักหนึ่งอะเพราะว่า
โอ้
น้องหนีจากบ้าน ที่รู้ความจริงว่าไม่ใช่ลูกของ พ่อคนนี้นะ
อืมอืม
เป็นลูกเลี้ยงอะเออหมายเขาเก็บมาเลี้ยงอะประมาณเนี้ยแต่เขาไม่เคยบอกไงก็เลยแบบเสียใจ นะก็เราเข้าใจนะแต่ก็อยากให้อยู่กับความเป็นจริงมากกว่า อย่างน้อยเขาก็เคยดูแลเรามาใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องทำใจ น้องทำใจแล้วน้องพยายามไม่คิดมากแต่น้องไม่อยากเจอหน้าพ่อคนนี้นะไม่กลับเลยไม่อยากเจอหน้าพ่อ
อืม
แต่ว่าแม่น้องแอบมาเยี่ยมนะ
นึก แอบมาเยี่ยมอยู่
ออกมาเยี่ยมใช่ออกมาเยี่ยมตลอดเลย ไปเยี่ยมนานที
ผมก็นึกว่าน้องจำปาอยู่
โอ้ไม่รู้จะเอาอะไรให้กินเลยเพราะว่าตอนนี้มะม่วงก็หมดแล้วลำไยก็ยังไม่สุกเนี่ย
โอ้แต่ลำไยก็เริ่มออกแล้วนะ
ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือให้น้องหญิงเลย
ไม่เป็นไรพี่แค่พา พาน้องหญิงนะมาเที่ยวหาน้องจำปากับ
เดี๋ยวถ้
พี่กิตเนี่ยแหละ
ามีเวลาก็ จะพาไปที่ห้างพี่ใช่ป่ะ
ได้พี่
พาน้องหญิงไปอะไปเจอน้องจำปาไปพูดคุยกัน
อืม
ก็ทำให้พี่ FC ได้เห็นมุมมองที่ต่างจากคลิปเราเรื่อยๆครับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไงให้ดูแบบว่ามีอรรถรสขึ้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ให้ FC เราหลายๆคนนะช่องพี่ด้วยช่องเบสด้วยช่องหลายๆคนเนี่ยก็จะเบื่อแล้วแบบเดิมแบบเดิม
อืม
เราต้องเปลี่ยนแนวในการทำคลิปให้มันผสมผสานนะ พาพวกน้องๆพวกเนี้ย น้องหญิงน้องจำปา ดวงฤดี
อืมอืม
ไปเจอกันพูดคุยกันนั่งเล่นกันก็เปลี่ยนมุมมองใหม่ นะ ก็ตอนนี้เห็นว่าอะไรน้องหญิงทำคลิปใช่ไหม
ใช่
ช่องชื่อช่องว่าอะไร
หญิงสาวเดินป่า
ยิงเสาเดินป่าอะไรประมาณนี้อืม
หญิงสาวเดินป่า ก็ จะได้เอากล้องน้องหญิงไปด้วยไงไปถ่ายแล้วก็เอาลงนะ
อืม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่พี่
ให้พี่ FC ได้เห็น ใช่ทำเห็นว่าทำเล็บนี่
ใช่ครับทำเล็บไม่ค่อยมี
น้องทำเล็บนะ พี่ก็แนะนำให้อันนี้ไปอันนี้น้องอ่อมไปทำแล้วแนะนำให้น้องอ่อมไปทำเล็บที่บ้านน้องหญิงนะ
อืมอืม
เดี๋ยวว่าจะไปทำใหม่จะทำใส่จะใส่เล็บปลอมอ่ะ จะใส่เล็บปลอมแล้วก็
พี่ไปทำได้นะผู้ชายก็ทำได้เนี่ย
ยังทำไม่ได้เจ็บนิ้วอยู่เลย
อ๋อเจน
ผู้ชายก็ทำได้เหรอ
<laughs> ทำได้พี่มันจะทำแบบผมเคยให้น้องหญิงทำอยู่
ใส่เล็บปลอมเหรอ
ทาสีอย่างเดียวแล้วก็แบบตกแต่งวาดรูปอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อทาลิปสติก เอาว่ารูปแบบการ์ตูนนะ
ใช่ครับ
ก็เกดถ้ามีเวลาเนี่ยแล้วก็ให้น้องเบสเดินป่ากับเราใช่ป่ะแล้วก็ไปพูดคุยกับพวกเมืองลับแล
ได้
นั่นแหละพี่กิต
อืม
ก็วันไหนที่พี่สร้างเนี่ยเดี๋ยวผมมาช่วย
ได้ได้ได้
วันนี้เสียดายนะพี่
อืม
ไม่เจอน้องจำปาเลย
หรือเราจะแบบ ช่วยกันนะช่วยกันจัดการผู้นำเมืองลับแลให้ได้ไหม
ไม่ต้องจัดการเราก็ปล่อยไปตามเนี่ยเดี๋ยวก็ ถึงเวลาก็
เวรกรรมใช่ป่ะให้เวรกรรมจัดการ
ใช่
อืม
เราไม่ต้องไปทำร้ายเขาหรอกถ้าเรายิ่งทำเขาเวรกรรมก็จะกลับมาหาเราเหมือนกัน
ให้เวรกรรมมันทำหน้าที่ของมันเองอะ เฮ้ยเป็นคนดีว่ะ
ใช่
อืมใช่
เป็นคนดีแล้วนะพี่
เฮ้ย เป็นคนดีว่ะ เกดสุดยอดคิดได้ไงวะ นี่อายุเท่าไหร่นะ มีความคิดมีความคิดผู้ใหญ่นะกินนะ นะ
ไหนวันไหนที่พี่สร้างก็บอกผมได้ถ้าผมจะมาช่วยอีกแรง
ทำแบบไปอยู่ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ย
แต่ถ้าทำก็อยู่ใต้ต้นไม้ดีกว่านะ
จริงๆอ่ะพี่อยาก
ผมแนะนำ
แต่ยุงมันจะไม่เยอะหรอกค่ะ
ครับ
จุดไฟก็พอละ
อืม
จุดไฟให้หนึ่งกองใช่ป่ะให้
อืม
ควันมันไล่ยุงออกไป แต่พูดถึงถ้าเราอยู่บ่อยๆแล้วเนี่ยเราอยู่นานๆอ่ะยุงมันก็เริ่มมันก็เจอคนบ่อยๆมันก็ไปแล้วแหละนะ พี่ว่านะ แต่จริงๆพี่อยากสร้างตรงนี้มันอยู่อย่างเงี้ย
เสียดายนะติดเมนเผาศพตรงนี้นะ
พี่จะมาสอบไปว่าขุดไม่ไหวเลย
แข่งอ่ะพี่
ลูกรังตรงเนี้ย
ลูกลัง
รังหมดเลยเนี่ยบนเนี้ยข้างล่างไม่ใช่หรอกแต่ข้างบนเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเป็นที่ของวัดใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้ว เขาอะไถหมดเลยกอพุงกอไผ่เขาไถออกใช่ป่ะเขาลูกรังมาลง
อืมอืมอืม
เป็นลานจอดรถ
เขาทำเป็นลานจอดรถตรงนี้ ให้รถมาจอดเวลามีงานกระทุงกระถิ่นเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
ให้รถมาจอดทีเนี้ย ลูกรังก็เลยเยอะเนี่ยขุดมาจะลูกรังเนี่ยลูกรังทั้งนั้นเลย ขุดหลุมขุดไม่ไหวหรอกแข็งป๊อกเลยเบ็ดเอ้ย
แข่งดิพี่
นอกจากยังใช้รถขุดจริงๆอ่ะ รีบบ้านเนี่ย
ไม่รีบพี่
ไม่รีบอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว เฮ้ยพี่กินอะไรเปล่าวะ
ไม่เอาพี่ผมก่อนที่ผมจะผมก็กินอ่ะ
น้องหญิงหิวป่ะน้องหญิงหิวป่ะ
ไม่ยังหิวอะไรไหม
นะ ก็ถ้าหิวก็บอกนะเดี๋ยวทำอะไรให้กินบนบ้าน
ไม่เอา ไม่เป็นไรครับอันนี้แค่มาเที่ยวหา
เนี่ยถ้าลำไยสุกนะเดี๋ยวพี่เอาให้เบกกับน้องหญิงกินนะเอาไปกินที่บ้านนะ
พี่กิต
มันยังไม่สุกเลยนะเยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะดกเลยนะพี่ผมว่าดกเลยเนี่ย
แล้วก็นะพี่เล่าสิ่งที่เราให้ฟังนะ กลางคืนใช่ไหม
ครับ
บนเนี้ย บนเมนเนี่ยหรือว่าบนโลงเผาศพเนี่ย
อันนี้จริงจังใช่ไหมเนี่ย
โลง จริงๆมันชอบมีเสียงดังปึ้ง ปึ้งมันมีอะไรเคาะสักอย่างกลางคืนนะแล้วช่วงตอนเที่ยงคืนใช่ป่ะ
โอ้นี่นะทุกคน
เที่ยงคืนนะหมาจะมาหอนที่เนี้ยทุกคืนเลย
เป็นเผาศพ
อืม
หมาจะหอนแบบลากยาวเลยนะ หมาทั้งบ้านพี่แล้วก็บ้านคนอื่นนะจะหอนกลางคืนไม่รู้ว่าหอนทำไมมันเจอมันก็ต้องเจออะไรบ้างแหละเพราะว่าก็มีแต่พวกเมนเผาศพใช่ป่ะ
ใช่
โลงศพคนเนี้ยมันมีพุ่งมีผีแล้วปกติแล้วมีคนเคยเจอเปรตนะเปรต
อันนี้ผมเคยได้ยินอยู่พี่เพราะว่าผมเคยแบบ
เป็นคนแก่
มีคนมาบวช แล้วก็เจอเปรตอะแบบ ลูกใหญ่อะ เราไม่เห็นกับตาบางคนก็อาจจะไม่เชื่อนะ
เอาพวกนี้พี่ไม่ลบหลู่นะพี่ว่ามันความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อืม
ใช้วิจารณญาณก็คือพี่ก็เชื่อนะเพราะโลกความจริงกับโลกความคนตายมันก็มีนะคนเป็นคนตายมีอยู่แล้วคนตายก็เยอะวิญญาณผีเยอะเยอะแยะเลย ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพาน้องหญิงไปที่ห้างพี่นะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ห้างพี่ที่พี่สร้างไว้ให้น้องจำปาอยู่กับองครักษ์ตอนนั้น
อยากให้เจอน้องจำปาสักครั้งอย่างเงี้ย
จะได้พูดคุยกัน
จะได้แบบรู้จักกันอย่างเงี้ย
ใช่เปลี่ยนคลิปมุมมองคลิปใหม่ให้พี่ FC ได้ดูกัน ดีกว่าถ่ายแบบเดิมๆไง
แล้ววันนี้พี่ไม่ได้เข้าป่าล่ะ
กลับมาแล้วกลับมา เดี๋ยว ไปดูที่พักมาเมื่อเช้าไปหาสร้างที่พักไปเจอเจ้าที่มาโอ้โหตกใจเลย
โอ้เจอเจ้าที่
หนีแทบไม่ทัน
เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าน่ากลัวนะแบบเนี้ยถ้าเราไปลบหลู่เขาอะ
เรา ไม่เชิงหนีแต่ตกใจไงเราแบบเข้าป่าไงเรายกมือไหว้ตลอดพอเจอพี่ก็เฮ้ยท่านมาตอนไหนวะตกใจเขาแบบดูเราตั้งนานนะแต่เราไม่รู้ เขาแอบดูเราอยู่พี่ไปดูที่ไว้เป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่เลยล้มขวางอยู่อะ
โอ
อยู่ตร้งหน้าผาหินพี่ทำเป็นที่พักไงเป็นแค่นั่ง
ตอน
ก็ดูก็จะรู้สึกในใจแล้วว่าเฮ้ย มันเหมือนมีบางอย่างแอบมองอยู่อะแต่แค่เรามองไม่เห็นเขา มันมีจริงด้วยขนลุกเลย พอท่านมาเอาท่านแหละพอท่านเราก็ขอท่านเลยขอทางตรงนี้ได้ไหมแบบให้ท่านปกป้องเราด้วยทางบอกสร้างได้แต่อย่ามาสร้างความเดือดร้อนอย่ามาลุกลามป่าเกินไป เอาแค่ที่เราจะพักก็พอนะท่านก็จะคอยปกป้องดูแลเรานะ ก็มีอะไรขึ้นไปเงี้ยเราจะถวายของกินของอะไรต่างๆเนี่ย ถวายผ่านธูปอย่างเงี้ย
ไปพี่เดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันไหม
ไป
ไปนั่งคุย อันนี้พี่กิตรู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำตรงไหน
น่าเครียดอะ บางทีมันก็ดูอย่างเงี้ยดูเหมือนจะไม่เครียดใช่ป่ะแต่พอแบบว่า หลังกล้องอ่ะมันก็อีกแบบหนึ่งก็มีความเครียดอยู่
ใช่อาจจะซึมเครียดอ่ะผมเข้าใจพี่
มีความเครียดอยู่
ไปน้องหญิงน้องหญิงก็เครียดแล้วเหมือนกัน
แล้วช่างมาควร
ไปทุกคน
กิจชายกิจ
พี่กิตจะสร้างกระต๊อบอยู่กับน้องจำปี
ต้นจำปา
จำปา
เราจำปาใช่ไหม
น้องเบนอาจจะลืมชื่อเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมไม่ค่อยคุ้นเคย
ไม่ค่อยได้เจอ
ก็คือเรื่องที่ชายกิจตรงเนี้ยน้องกิจเจอก็คือเอาตรงนะก็
มัน
ถ้าเราไม่อยู่กับเขาเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นไงบ้าง เจออะไรมาบ้างเนี้ยแต่เท่าที่พี่สัมผัสได้นะ ชายกิจก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไง เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะ ที่บางคนบางทียอมคนง่ายเกินไปเนี่ย ยอมคนง่ายเชื่อคนง่ายหรือ ใส่ใจรายละเอียดมากเกินไปเงี้ยทำให้เขาคนนู้นเขาฝั่งนู้นเขาอาจจะเฮ้ยมันดูโง่นะมันดูแบบซื่อดีนะ
ประมาณนี้
ให้ทำนู่นทำนี่ก็ทำทำทำแล้วสุดท้ายบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ถูกก็มีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันผ่านไปแล้ว มันเป็นแค่อดีตไปแล้ว ก็ตอนเนี้ยถามว่ายังเกิดปัญหาไหมก็มีแต่ว่าชายกิจก็พยายามดูแลน้องจำปา
น้องจำปา
ให้ดีที่สุด เพื่อ ไม่ให้นางต้องเป็นเหมือน ที่เคยเป็นที่เคยผ่านมาไง เล็กบอกไม่ใช่แบบว่าจำปาก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของผู้นำเมืองลับแล
ใช่พี่
กับแม่ก็เป็น
บอกไปแล้ว
บอกไปหมดแล้ว
ตอนนี้คือ พวกเราก็ยังกิจยังไม่รู้นะว่า สรุปแล้วนางจำปาเป็นลูกใคร จริงแล้วนางจำปาเป็นลูกใครจากไหนยังไง
ไม่มี
ที่ยังไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ยังไม่มีใครรู้
เพราะว่านางจำปาเหมือนจะ รู้ทีก็ต่อเมื่อโตแล้วเนี่ย ใช่ เมื่อก่อนจำปาก็ไม่รู้คิดว่าตัวเองเป็นลูกของผู้นำเมืองลับแลมาโดยตลอดเลย นะโดยตอนถึงตอนนี้ก็เลยเพิ่งรู้ว่าความจริงว่ามันไม่ใช่ลูกของผู้นำเมืองลับแลที่แท้จริง
อืม
แล้วทำไม ถึงมาอยู่กับผู้นำเมืองลับแลอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นบางคนบอกว่า เหมือนนางอะโดนลอยน้ำมา กับ
อ๋อ
ที่นอนเด็กอะประมาณนี้แล้วก็บางคนบอกว่ามีคนไปวางอยู่หน้าบ้านหน้าห้องของผู้นำเมืองลับแล แล้วบวกกับการที่ผู้นำเมืองลับแลกับภรรยาเขาไม่สามารถมีลูกได้
อืม
เขาก็เลยหาโอกาสเนี้ยรับเลี้ยงเด็กคนนั้นไว้ก็คือแม่นางจำปา นะซึ่งผมเองก็ คิดนะว่าอุ้ยถ้าเป็นแบบนี้กับตัวเราขึ้นมาอ้าวเป็นเราก็ต้องคิดใช่ป่ะ
ใช่พี่
เราก็ต้องน้อยใจใช่ไหมชายกีก็แบบน้อยใจใช่ไหม
อืมตั้ง
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นอ่ะ
แต่ผมเข้ามานี่คือแบบ เขาแบบซึมเศร้ายังไงไม่รู้อะ
ก็คือยังหาวิธีว่าจะทำไงใช่ป่ะแม่นางจำปา
อ๋อแบบเขาเครียดอยู่นะพี่ผมดูแล้ว
ทำหาวิธีไงให้แม่นางจำปาไม่เศร้าให้แม่นางจำปาสบายใจแต่
แต่พี่ก็ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือกิจก็เศร้าตามนะ
นั่นแหละพี่วันนี้ที่ผมมาให้กำลังใจพี่นะพี่ต้องสู้ๆเข้มแข็ง
เดี๋ยวว่างก็จะพาชากิจไปตัดผมเลยผมยาวมากนะหนวดเนิร์ดก็ลุงลังมากเลยชากิจเนี่ย
ผม ผมก็ยาวนะ
ก็คืออยู่ในป่าไงอยู่ในป่ากับแม่จำปาอยู่ในห้างไงที่เราสร้างให้เขาอะ
อืม
ก็ผมมันจะยาวเพราะไม่ได้เข้าหาช่างเลยนะ ทำให้หัวโตนะทุกคนเจอ
ต้องตัดหน่อยนะพี่เพราะว่ายาวไป
หนวดก็ยาวดูดินี่หันหน้านี่หันหน้าเงยหน้า หนวดชายกิจนี่ยาวเลยคือแบบยาวมาเกือบถึงปากนะลงเอ้ยเลยปากแล้วมั้งไงจะเป็นฤาษีแล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมว่าผมพาเข้าร้านช่างเลย
นั่นแหละ
นะ
นั่นแหละทุกคนก็อย่างที่พี่ใหญ่เล่าให้ฟังเลยนะครับ แต่ก็สงสารพี่นะพี่
แต่มันพี่แท้งสงสารแบบโอ้โหเห็นชายน้องชายแบบต้องมาเจออุปสรรคต้องมาเจอปัญหาแต่ใจสู้นะ
อืม อืม
จะสู้จะผ่านไปให้ได้เพราะว่ารักเขาไปแล้ว
ใช่ อันนี้ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ
รักเขาไปแล้วไง
นั่นแหละทุกคนที่มาวันนี้ก็เพราะเหตุนี้เลยนะครับ
จริง จริงๆอ่ะเบนรู้ไหมว่าพี่บอกกับชายกิจว่าตัดไปเลยตัดไปตัดเลยเพราะว่าไม่ต้องมา
เดี๋ยว
ยุ่งยากไม่ต้องมาทำให้ชีวิตต้องวุ่นวายสงสารแบบคนรอบข้างเนี่ย ชายกิจทำไม่ลงไง
ยากพี่
รักไปแล้วไงอยู่กับเขาอยู่กินกับเขามาปีนึงแล้ว
ใช่ผูกพันไปแล้วอืม
ก็เข้าใจนะแล้วก็น้องจำปาเองจำปาเองก็ไม่ยอมที่จะตัดเหมือนกันนะเขาก็รักเหมือนกันนะรักคนของเขานะ
อืม
ถึงแม้จะ ยังไงอะจะเกิดปัญหาตามมามากมายนะแต่ความรักแม่ง มันอาจจะทำให้ทุกอย่างผ่าน ไปได้นะ
อืม
มันผ่านอุปสรรคไปให้ได้อะ น่ากินนะเชื่อนะเชื่อเรื่อง
เชื่อ
เจ้าเลือกเชื่อเรื่องความรักบอ
โอ้ย
ถามพี่เฉยนะอยากให้กินหัวเราะไงใช่ป่ะอยากให้หัวเราะไม่อยากให้เครียด
นะครับ ให้ ใช่ทุกคน ให้ยิ้มแย้มไม่ต้องเครียดนะครับ
ใช่กลัวจะเครียดไงก็เลยถามว่าเจ้าเชื่อเรื่องความรักบอ
บอ
เห็นไหมก็เหมือนกับเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอเนี่ยเขาก็ถามมันใช่ป่ะ
สรุปเชื่อหรือบอเชื่อ
แต่ผมมาเชื่อนะเรื่องพญานาคอ่ะนี่ผมเชื่อ
เชื่ออันนี้ผมเชื่อนะพี่ นั่นแหละครับพี่ ก็มาให้กำลังใจนะครับ
ไม่น้องชายไม่ต้องเศร้ายังไงก็ต้องผ่านไปได้จำปาต้อง
ใช่พี่
มีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
มึงด้วยมึงต้องมีชีวิตที่ขึ้นเข้าใจปะ
อืม
เออสู้สู้ไม่ต้องเครียด
นั่นแหละ
เออ
แล้วก็ให้พี่เขามีความสุขยิ้มแย้ม
เอาไป เจอที่พักยังดูที่พักยังจะเอาตรงไหน
ดูไว้เรียบร้อยแล้วพี่
หลังบ้านนี่แหละ
อะไรนะ
หลังบ้านนี่แหละ
หลังบ้านเลยตรงไหนดีอะตรงกล้วยหรือว่าตรงต้นหมากอะ
ดงกล้วยนี่แหละ
ต้นดงกล้วย
ตรงต้นกล้วยเหรอตรงนั้นดีนะเย็นดี
ผม อืม นะครับก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมนี่ก็จะนั่งคุยกันต่อนะครับผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
อืม อาจจะมีบางอย่างเป็นเรื่องส่วนตัวที่ลึกๆเกินไปเราอาจจะไม่ให้พี่
ใช่นะครับ
FC ทราบเพราะว่าเรากลัวคนที่ไม่หวังดีอาจจะเอาข้อมูลนี้ไปเราเผยแพร่เนี่ยอาจจะถามที่อยู่หรือว่าอาจจะพาเบสไปเงี้ยแต่เราคงไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าเผยแพร่ออกไปได้นะ
ก็มี ใช่ครับผม ใช่ นะครับก็ฝากช่องได้นะพี่
อ๋อขอบคุณครับผมได้โอกาสนะ
พี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
ก็ฝากพี่ FC จากช่องน้องเบสคนเดินป่านะน้องเบสเดินป่าใช่ปะ
นะครับ เดินป่าครับช่วงนี้ก็
น้องเบสเดินป่าทุกคน
เน้นเดินป่า
ฝาก FC จากช่องน้องเบสทุกคนได้ความกรุณานะมาติดตามช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทีแล้วก็พี่แฝด V2
ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะทุกคนครับ
แล้วก็รวมทั้งช่อง
ชายกิจเมืองลับแลด้วยนะครับ
ชายกิจเมืองลับแลนี่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับพี่
ใช่ครับผมฝากทุกคน นะ
FC นะกับเรา3คนนะครับ
ขอบคุณขอบคุณมากพี่เบสได้โอกาสโปรโมทช่องเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ ครับผมก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย